สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ หรือ 2024 นั่นเองนะคะการทำนายดวงของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ อย่างเช่นเดิมก็เป็น general reading หรือทำนายโดยภาพรวมแต่เพียงเท่านั้นนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทาง ดูให้เกิดสติดูเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าใครอยากที่จะปรับ ความเร็วความช้าในการ speed พูดของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ใน YouTube จะมีปุ่มฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ ให้กดเข้าไป ภาษาไทยจะเป็นปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็นบางคนใช้เมนูภาษาอังกฤษเนาะก็จะเป็น playback speed นะคะ ก็สามารถปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลง แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอเคกับ speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นเป็น normal speed ได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะ ราศีเมษค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ Cultivation Acceptance The Star The Wheel of Fortune The Sun The Hermit The Moon Two of Wands Page of Wands Five of Cups Two of Pentacles Knights of Cups <clears throat> Temperance and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น King of Pentacles พลังงานโดยภาพรวมราศีเมษอันดับแรกพลังงานของคุณมันขึ้นออกแนวเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาการเปลี่ยนแปลง การทำอะไรใหม่ๆ และเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าสมมติใครที่อยู่ในช่วงของการแข่งขันคำว่าแข่งขันเนี่ยสามารถเป็นคำว่าแข่งกับเวลาแข่งกับตัวเอง หรือว่ากำลังพยายามทำอะไรให้บรรลุผล พยายามทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จผลเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะ แต่ถ้าเราไปแข่งกับคนอื่นเนี่ยมันเหนื่อย ฉะนั้นแข่งกับตัวเองดีที่สุดนะคะ ถ้าเราบอกว่าเราทำอาชีพอย่างเช่น สมมติได้เห็นภาพง่ายๆเลย นักกีฬาอย่างเงี้ย ถ้าเรามีความเพียรพยายามตั้งใจ นะคะ แล้วก็ลงมือทำได้รับชัยชนะแน่นอน เหมือนประหนึ่งเราแข่งขันหรือบางคนอาจจะไปแข่งประกวด contest ต่างๆอะไรเงี้ย คือทุกการแข่งขันทุกชนิดอะค่ะ คุณมีโอกาสได้รับชัยชนะสูงมากเป็นพิเศษ แต่มันก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจดีๆให้กับคุณมากๆ แล้วก็พลังงานจริงๆขึ้นไปในทิศทางที่ดีดีมากๆ แต่มันอาจจะติดที่ว่าในเรื่องจิตใจของคุณมากกว่า บางทีอาจจะรู้สึกเศร้า รู้สึกแบบว่ากังวลใจ รู้สึกว่าเป็นเหมือนมีความเป็นห่วง มีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ภายในใจของคุณแบบความรู้สึกมันเยอะมากพอสมควรพลังงานเลยขึ้นความรู้สึกที่กิ่งฟ้าอยากให้คุณเองพยายามตั้งสติ ดึงสติกลับมาให้ได้ แล้วก็อย่าให้อารมณ์มาหลอกคุณนะคะ กิ่งฟ้าถึงส่งกำลังใจให้คุณว่า อะไรจะเกิดมันก็ปล่อยให้มันเกิด แต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยฉันทำเต็มที่ฉันเพียรพยายามเต็มที่แล้วคุณจะไม่เสียใจทีหลังนะคะ แล้วก็ถ้าบางคนบอกว่าโอ้โดนกดดันโดนนู่นโดนนี่ ทุกคนสามารถโดนได้ แล้วก็ คนเรามันไม่สามารถมีอะไร perfect 100%มันอาจจะมีวันดีมันไม่ดีแตกต่างกันในแต่ละวันอารมณ์เหมือนขึ้นลงอ่ะเหมือนกราฟหุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นขึ้นลงลงแต่สุดท้ายแล้วกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวคุณเอง กิ่งฟ้าเป็นกำลังใจนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามา มันอาจจะเป็นสิ่งดี หรือบางคนอาจจะบอกมันมีอุปสรรคปัญหามันขรุขระบ้าง แต่คนเราจะเอาชีวิตราบรื่นราบเรียบทุกอย่างไม่ได้นะคะ ฉะนั้นไอ้เรื่องความขรุขระเนี่ยเดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นไปได้ เพราะว่ามันเป็นแค่เหมือนบททดสอบที่เข้ามา แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันจะดีขึ้น แล้วคุณจะภาคภูมิใจในสิ่งที่เราผ่านพ้นมาได้ บางท่านอาจจะมีอะไรบางอย่างเพิ่มพูน อยากจะทำอะไรเพิ่มเติม บางคนอาจจะมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการไม่อยู่ติดกับที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์และค่อนข้างเก่งในเรื่องวิชาการต่างๆ หรือว่าในเรื่องความคิดสติปัญญาในเรื่องความจำของคุณในช่วงระยะเวลาเดือนนี้จะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะบางท่านอาจจะมีอะไรต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่าง มันเหมือนกับว่ามีอะไรที่คุณเองอาจจะคิดจะทำเพิ่มเติม หรือว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรที่แบบทั้งเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการงานหรือเรื่องเรียนมันอาจจะยุ่งๆนิดหนึ่งแต่เดี๋ยวคุณจะเคลียร์ทุกอย่างได้ผ่านพ้นอย่างแน่นอน จริงๆพลังงานขึ้นดีมากนะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ในเดือนนี้ของคุณดีด้วยซ้ำไปแต่แค่ว่ากิ่งฟ้าจะเป็นห่วงแค่เรื่องความคิดเรื่องอารมณ์บางทีเราไปดึงพลังงานด้านลบเข้ามามันก็ drop ลงได้นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าพยายามมองบนความเป็นจริง แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่ามันเครียดอะไรเงี้ยไปผ่อนคลายดูนะคะหรือพักผ่อนบ้างก็จะช่วยเหลือได้เยอะมากๆนะคะ สำหรับเรื่องการงาน Eight of Wands Page of Pentacles Nine of Cups Four of Wands Six of Pentacles The Chariot เรื่องการงานของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาช่วงแรกนิดหน่อยหรืออาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมามันอาจจะติดขัดรู้สึกว่าเจอบททดสอบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยหรือว่าแบบบางคนอาจจะบอกว่าเจอคนสกัดนะคะประหนึ่งว่าฉันจะได้ดีแล้วแต่แบบมีคนอาจจะพยายามมากลั่นแกล้งมาทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายถ้าใครทำยังไงได้อย่างนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะคะแต่กิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าบางท่านอาจจะบอกว่า ที่ผ่านมาหรือแบบในช่วงต้นเดือนรู้สึกว่าความคิดมันเหมือนมันแบงค์มากเลยไม่รู้จะไม่มีไอเดียไม่มีอะไรเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะฉะนั้นเลยบอกพยายามผ่อนคลายตัวเองแล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าหยุดเพื่อรอทำอะไรบางอย่างบางคนเหมือนแบบเหมือนต้องหยุดพักก่อนอะเพื่อรอให้ดวงมันพุ่งอะเหมือนเราแบบหยุดพักเพื่อไปต่อที่แบบไกลกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพลังงานจริงๆของคุณน่ะขึ้นความสำเร็จ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแต่คุณโชคดีหนึ่งอย่างนะคุณมีคนคอย back up คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะแล้วรวมถึงบางท่านอาจจะมีการก้าวกระโดดมีการก้าวกระโดดไปไกลมากขึ้นกว่าเดิมด้วยฉะนั้นเลยบอกว่าทุกอย่างที่เข้ามาชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่มันไม่ดีล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันคือประสบการณ์ที่สอนคุณได้นะคะแล้วก็พลังงานขึ้นการแบ่งปันการช่วยเหลือคุณอาจจะไปช่วยเหลือเขาอาจจะมีคนมาช่วยเหลือเราแล้วเดือนนี้ของคุณจะเป็นเดือนที่คุณจะมีความโดดเด่นอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นไพ่ขึ้นเดินทางปลอดภัยถ้าใครทำอาชีพที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ช่วงนี้ดีดีมากๆนะคะหรือว่าถ้าใครคิดจะไปทำงานที่อื่นอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานไปทำงานที่อื่นทำได้เพราะพลังงานจริงๆขึ้นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นในเรื่องการทำงานของคุณอยู่แล้วหรืออาจจะแปลว่าไปยุ่งกับโปรเจกต์อื่นไปทำโปรเจกต์อื่นก็เป็นได้หรือการขยายกิจการก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะจบจากโปรเจกต์เดิมไปทำอีกโปรเจกต์นึงไปอีกโปรเจกต์นึงอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยแล้วไพ่ขึ้นพรสวรรค์กิ่งฟ้าถึงบอกว่าความเก่งความสามารถของคุณยังมีอย่าดูถูกตัวเองกิ่งฟ้ายังเชื่อมั่นในตัวคุณเลยคุณต้องทำได้นะคะแล้วก็หนึ่งอย่างจะบอกว่าตัวคุณเองอะค่ะบางสิ่งบางครั้งเนี่ย เวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่สามารถเป็นตัวเองได้ 100% อยู่แล้วฉะนั้นเหมือนประหนึ่งเราแบบเวลาทำงานอะเหมือนเราใส่หัวโขนเนาะ แล้วก็คุณเองอาจจะต้องโชว์ในสิ่งที่เหมือนอย่าชักสีหน้าเขาขึ้นเตือนลักษณะนี้เลยนะอย่าชักสีหน้าในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่พอใจบางคนบอกเก็บสีหน้าไม่อยู่จริงๆค่ะอาจารย์แต่กิ่งฟ้าจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างอะคือเราต้อง strong อะมันพูดง่ายทำยากเนอะแต่กิ่งฟ้าอยากจะเป็นกำลังใจว่าต้อง strong แล้วก็ เราอาจจะไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้หรือแม้กระทั่งทุกคนก็ไม่สามารถจะพอใจในตัวแบบในตัวเราลึกเราอาจจะไม่ชอบทุกคนด้วยซ้ำไปฉะนั้นเลยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างปิดหูปิดตาในบางเรื่องหรือว่าอะไรที่มันสามารถมองข้ามได้มองข้ามบางคนที่เราแบบเราต้องทำงานด้วยก็ต้องทำงานถึงแม้เราจะไม่ชอบเขาแต่เรื่องส่วนตัวเราก็ไม่ต้องยุ่งกับเขาคือเราทำหน้าที่ของเรากิ่งฟ้าอยากจะบอกคำนี้แล้วก็ถ้าในกรณีบางคนบอกว่าอยากออกจากงานแต่รู้สึกว่ายังไปไหนไม่ได้ยังไม่รู้จะมีแบบจะไปทางไหนเดี๋ยวคุณก็คิดได้นะคะเดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าคุณจะต้องแบบอยากไปทางทิศทางไหนเพราะว่าดวงมันกำลังจะเปิดรับให้คุณแบบเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องการทำงานแล้วไพ่ขึ้นนาทีทองมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะกอบโกยความรู้หรือว่าเป็นช่วงเวลาดีที่เราจะถ้าอยากจะลงมือทำอะไรในเรื่องการทำงานตอนนี้ให้ลงมือทำเป็นช่วงเวลาดีนะคะอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แค่นั้นเลยคือกิ่งฟ้าเป็นห่วงแค่เรื่องจิตใจจริงๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้เรามาระวังในเรื่องอารมณ์อย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งเตือนไปแล้วก็เรื่องอารมณ์ในเรื่องความว่าฉุนเฉียวได้ด้วยหรือว่าบางทีแบบปี๊ดง่ายบางทีบางครั้งมันอาจจะเหมือนเป็นหนึ่งว่า มีมารมาทดสอบเราหรือมารผจญอะไรเงี้ยอย่าให้มารหรือศัตรูของมารมาทำอะไรคุณได้ละกันนะคะเราถือว่าเราดวงเพื่ออะไรคะเพื่อเตือนตัวเองเพื่ออยู่เหนือดวงจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นอันนี้กิ่งฟ้าบอกเลยว่าอันนี้ทำนายภาพรวมอยู่ดีต้องดูอย่างมีสติเนาะแต่อันนี้ถือเป็นคำเตือนที่ดีว่าเฮ้ยเราต้องดึงสติตัวเองนะคุมสติตัวเองนะแล้วเราจะเป็นคนที่ชนะอย่างใสๆเลยถ้าเราใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาจะมีปัญหาตามมานะคะฉะนั้นเรามาระวังอยู่เหนือดวงให้ได้แล้วไหมสิ่งที่มันไม่ดีถ้าสมมติคุณควบคุมอารมณ์ได้จะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเลวร้ายหรือสิ่งที่มันไม่ดีไพ่ขึ้นเทวดาประจำตัวจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนถ้ามองในแง่ของหลักคำว่าสิ่งที่มองไม่เห็นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่เราเพียรพยายามเราตั้งใจเหมือนเป็นพลังงานเหมือนแบบคลื่นพลังงานเวฟที่ดีที่มันเข้ามาทำให้เหมือนประหนึ่งว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณฉะนั้นก็ทำในสิ่งที่ดีอย่าทำอะไรที่มันไม่ดีละกันมันจะได้ไม่เข้าตัวเรานะคะแล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อนะว่าดวงของคุณกำลังเปลี่ยนอยู่ตอนนี้มันกำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนอยู่นะคะในเรื่องการทำงานแต่กิ่งฟ้าก็เชื่อหนึ่งอย่างว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้างการเรียนไพ่ขึ้นว่าถ้าที่ผ่านมาบางท่านนะทำไม่สำเร็จลองใหม่แล้วจะสำเร็จเพราะไพ่มันขึ้นการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่การทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าถ้าสมมติบางคนบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างที่แบบ การเรียนการสอบหรือว่ากำลังเตรียมตัวให้เต็มที่เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนแบบเหมือนสมองมันปลอดโปร่งอะรีบลงมือทำซะแล้วมีโอกาสที่จะได้ดีในเรื่องการเรียนการศึกษาอย่างมากอย่างมากเลยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่า ลองใหม่ทำใหม่จะดีขึ้นกว่าเดิมมันเหมือนกับว่าบทเรียนที่ผ่านมามันสอนเราหรือเราเก่งขึ้นหรือมีความสามารถมากขึ้นมันทำให้การเรียนการสอบของคุณอะหรือว่าบางคนอาจจะเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจหรือเรียนเข้ามหาลัยหรือเป็นยาอีกใบมีโอกาสได้ดีนะคะแต่แค่ว่าช่วงนี้บอกตรงว่า บางคนถ้ามีการบ้านเยอะหรือว่างานกลุ่มค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะฉะนั้นพยายามแบ่งแยกเวลาระวางแผนชีวิตให้ดีๆละกันสำหรับเรื่องการเงินนะคะเป็นยังไงบ้าง Three of Cups King of Wands นะคะ The Devil The Death Ten of Wands Ten of Pentacles บางท่านอาจจะมีโอกาสได้มรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่ามาจากผู้อื่นเหมือนแบบมีคนมาให้หรือเป็นสิ่งที่เราสมควรจะได้หรือแบบอาจจะเป็นเหมือนเป็นหนึ่งเขาเรียกว่าเงินปันผลหรือสิ่งที่เราควรได้มาเหมือนเราจะต้องได้มันมาแล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครทำงานพวกแนวออกอีเวนต์หรืองานที่ต้องร่วมกับผู้อื่นเยอะๆเหมือนต้องเจอผู้คนเยอะๆช่วงนี้อาจจะทำเงินได้ดีสำหรับคุณหรือว่าใครที่ทำอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกความสวยความงามกิเลสหมายถึงว่าอย่างเช่น เราต้องไปซื้อสินค้าตรงนี้เนี่ยเพราะว่าอยากได้อย่างเช่นของตามแฟชั่นของตามเทรนด์ art toy ยังได้เลยนี่คือยกให้เห็นภาพชัดๆเลยนะว่าถ้าใครทำลักษณะนี้เนี่ยจะค่อนข้างดีหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการ import export หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้ดีมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นที่กิ่งฟ้าอาจจะไม่ได้เอ่ยไม่ดีนะคะแต่แค่ว่ากิ่งฟ้าอาจจะเอ่ยไม่หมดทุกอย่างแต่เอาเป็นว่าใครที่ทำอะไรอย่างสุจริตถือว่าดีหรือว่าใครที่เปิดร้านอาหารตอนกลางคืนหรือขายของตอนกลางคืนช่วงนี้บอกตรงนะบางคนถ้าทำอะไรช่วงเวลากลางคืนนะสมองจะปลอดโปร่งหรือจะหาเงินได้เก่งในช่วงเวลากลางคืนอย่างเช่นไลฟ์ขายของตอนกลางคืนเป็นต้นยกตัวอย่างนะคะมันมีอีกหลากหลายอย่างที่กิ่งฟ้าคงเอ่ยไม่หมดหรอกแล้วก็พลังงานขึ้นว่าช่วงนี้ถ้าเงินจะเข้ามาจากการที่เราเองแบบบางคนอาจจะร่วมหุ้นร่วมธุรกิจทำได้นะคะหรือว่าทำอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มก็ทำได้ถ้าจะร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับใครต้องมีสัญญาและอักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายดูดีๆนิดนึงด้วยแล้วกันนะคะจะได้ไม่โดนแบบใครมาหลอกลวงเราได้นี่คือด้วยความเป็นห่วงนะคะแล้วไพ่ขึ้นการกำเนิดคือการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆเงินของคุณน่ะจะเข้ามาดีเนี่ยไพ่ขึ้น Ten of Pentacles คือ10เหรียญขึ้นมาเลยมันมีความมั่นคงแต่มันเกิดจากไหนคะความเพียรพยายามเนี่ยความตั้งใจไหมเหนื่อยหนักเลยโอ้แต่ได้เงินเยอะอะคุ้มค่าไม่เสียแรงเปล่านะคะบางคนเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าถ้าใครกำลังมีบุตรมีลูกหรือท้องอยู่ขนาดนี้ คุณอาจจะเคยได้ยินบางคนบอกว่าอุ้ยท้องแล้วแบบเหมือนมันดวงขึ้นมาแล้วแต่คนนะอันนี้อาจจะฟังดูแบบเอ๊ะมันใช่เหรอบางคนนะใครที่กำลังมีบุตรมีลูกอาจจะแปลว่าเหมือนแบบ อาจจะเกิดความโชคดีอะไรบางอย่างประมาณเนี้ยหรือได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะคะหรือบางแปลว่ากำเนิดมันแปลว่าถ้าใครจะทำธุรกิจวางแผนได้ลงมือทำได้ก็อาจจะมีอะไรแบบเหมือนเป็นหนึ่งว่า ได้ทำธุรกิจใหม่ขึ้นมาได้มีช่องทางทำเงินอีกทางหนึ่งขึ้นมาก็เป็นได้นะคะแล้วก็ พยายามควบคุมเงินของคุณให้ดีเพราะไพ่ขึ้นการควบคุมคือมันต้องคุมเงินของคุณให้ดีด้วยก็คือ อย่างกิ่งฟ้าอันนี้ไม่ใช่ทุกคนจะทำตามกิ่งฟ้าเนอะแต่กิ่งฟ้าจะชัดเจนมากๆคือ กิ่งฟ้าเก็บเงินไม่อยู่เนาะกิ่งฟ้าจะเก็บไว้กับแม่แล้วแม่ก็จะไปฝากธนาคารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นลักษณะอันหนึ่งส่วนหนึ่งเราไว้ใช้กินใช้อยู่อย่างเงี้ยค่าแบบ fixed cost ต่างๆค่าผ่อนนู่นผ่อนนี่อะไรเงี้ยอีกส่วนหนึ่งเอาไว้เก็บอันนี้จะไม่ใช้จะไม่แตะเลยเพราะอนาคตไม่แน่นอนวันนี้เราดีวันหน้าเราไม่รู้ได้ไงต้องเก็บอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ต่อยอดทางธุรกิจหรืออื่นๆอะไรเงี้ยค่ะอีกส่วนหนึ่งเราเองอาจจะเอาไปฝากธนาคารเพื่อได้ดอกเบี้ยอะไรนู่นนี่นั่นหรือว่าทำพวกกองทุนต่างๆของธนาคารที่แบบเอาปลอดภัยอ่ะเอาแบบไม่ใช่แบบไปทำร่วมกับใครอันตรายนะคะคือเอาแบบปลอดภัยกิ่งฟ้ามองว่าพยายามแบ่งแยกเงินให้ดีแล้วควบคุมในเรื่องการใช้ตังค์คุณให้ดีหน่อยเงินเข้ามาดีนะโอเคไม่แย่เลยถือว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่เนี่ยต้องควบคุมแล้วก็หนึ่งอย่างนะอย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมอย่าเอาเงินไปใช้อะไรที่แบบ ไม่สมควรอ่ะ อย่างเช่นอันนี้คือยกเลยนะตัวอย่าง พนันเสี่ยงโชคอะไรที่มันแบบน่ากลัวคุณเข้าใจไหมมันอาจจะแปลว่าเงินร้อนเข้าแล้วออกมาเข้าแล้วออกไปเยอะมากไม่ใช่ออกมาเข้าแล้วออกไปเยอะมากนะคะแล้วก็อันนี้เป็นคำเตือนเพิ่มเติมแล้วกันถ้าคุณจะเข้าสังคมเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะดื่มจะเข้าสังคมเป็นสิทธิ์ของคุณเลย กิ่งฟ้าแค่มีหน้าที่เตือนเฉยๆว่า ถ้าจะดื่มอย่าดื่มมึนเมาจนกระทั่งขาดสติบางทีอาจจะโดนต้องระมัดระวังการโดนขโมย ของจากการที่เราไม่มีสติหรือไปลืมของเอาไว้ที่ไหนที่สาธารณะละกันอันนี้ถือว่าเป็นคำเตือนไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะแล้วก็ อย่าใช้คำพูดในการสาปแช่งผู้อื่นสมมุติถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่ดีกับเราอย่าสาปแช่งปล่อยให้กรรมเล่นงานของเขาเองเราไม่ต้องไปเอาแบบปากเราหรือตัวเราไปแปะเปื้อนกับสิ่งสกปรกอันนี้คือพูดให้เห็นภาพว่าอย่าหาทำเพราะว่าไพ่เขาขึ้นเตือนว่าอย่าสาปแช่งใครอย่าวาจารุนแรงใส่ใครมันจะเข้าตัวคุณเองทั้งหมดทำให้ดวงของคุณ drop ลงได้ฉะนั้นใครทำยังไงได้แบบนั้นแล้วก็พยายามอโหสิกรรมไปบ่อยๆถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่สามารถอโหสิกรรมให้ได้แต่ถ้าเราสามารถค่อยๆอโหสิกรรมอาจจะใช้เวลาเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีแต่ถ้าเราวันนึงเราใจเราเบาเรามีความสุขก่อนดวงเราเปิดนะคะเปิดทางได้ดีมากๆนะคะอันนี้เป็นคำเตือนเลยว่าคำพูดของคุณต้องระมัดระวังหรือมันอาจจะแปลเกี่ยวโยงกับพวกเอกสารสัญญาต่างๆดูให้รอบคอบดีๆนิดนึงถ้ามันยิ่งเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องตัวเลขดูให้มันดีๆนะคะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทนะคะเป็นยังไงบ้าง คนโสดสนิทช่วงนี้คนที่จะเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วออกไปถ้าเรา มีรสนิยมชอบความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด อันนี้เราโตๆกันแล้วนะคุยกันเลย friend with benefit หรือว่าเป็นความรักที่แบบ one night stand หรืออะไรก็ตามที่เขาเรียกกัน ก็บอกตรงๆว่าถ้าแบบนั้นมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ถ้าเราบอกว่าฉันต้องการรักแท้ฉันไม่ต้องการแบบเปลี่ยนคู่ฉันไม่ต้องการแบบว่า แบบครั้งเขาเรียกว่าจบแบบแป๊บเดียวก็จบเลยไม่ใช่ตอนนี้จะยังไม่มีเข้ามาฉะนั้นไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องเงินไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้คนที่จะเข้ามาน่าจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วออกไปหรือเข้ามาแบบไม่ได้จริงใจกับเรา 100% มาเพื่อผลประโยชน์มาเพราะบางสิ่งบางอย่างกิ่งฟ้าไม่อยากพูดแบบนี้นะแต่พลังงานแค่ขึ้นมามันก็เลยต้องพูดเตือนเพราะว่าพลังงานขึ้นการพลิกแพลงการไม่พูดความจริงการ รู้แค่ด้านเดียวไม่ได้รู้อีกด้านของเขานะคะแต่ถ้าอีกมุมนึงถ้าคนจะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่ เหมือนข้างนอกดูดีมากแต่ข้างในเราไม่รู้ได้นะคะหรือถ้าตัวเราเองตัวคุณเองไปหลอกลวงใครต้องระมัดระวังมันจะเข้าตัวกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะเพราะพลังงานสามารถเป็นคำว่า vice versa คือสลับกันได้นะเรามาดูต่อสำหรับคนที่โสดแต่สถานะไม่ชัดเจนคือเหมือนแบบมีความคลุมเครืออยู่จะชัดเจนไหมไพ่ขึ้นว่าถ้าที่ผ่านมาเราคุยกับเขาดีมาโดยตลอดหรือว่าเราเองแบบต่างคนต่างชอบกันจริงๆมันรู้สึกสัมผัสได้แบบไม่มโนนะสัมผัสได้กิ่งฟ้าพูดเลยว่ามีโอกาสได้ไปต่ออาจจะชอบกันมากขึ้นหรือได้เป็นแฟนกันแต่ถ้า รู้สึกว่าเราคุยฝ่ายเดียวหรือว่าเขาคุยกับเราฝ่ายเดียวเหมือนเราไม่ได้โต้ตอบหรือเขาไม่ได้โต้ตอบเราเท่าไหร่คือมันเหมือนต่างคนต่างแบบไม่ค่อยได้ใส่ใจมันจะไปกันไม่ได้มันเหมือนอาจจะเป็นการตัดขาดตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปถามว่าเดินหน้าต่อจะเจอคนใหม่ไหมอ่ะก็เจอคนใหม่แต่คำว่าคนใหม่ในคราบเดิมคำว่าอาจจะมีความคล้ายคลึงกับคนเดิมๆหรือสเปคที่เราชอบมันมีอะไรบางอย่างเดิมๆคล้ายคลึงแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าเราเริ่มจากความเป็นพี่เป็นน้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนค่อยๆคุยกันไปไม่รีบร้อนจะบอกเลยว่ามีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักสูงมากๆนะคะสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้พลังงานดีมากคุณจะเข้าใจกันดีรักกันมากขึ้นบางคนอาจจะแปลว่าพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันต่างคนต่างอาจจะมีบางคนถ้าบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยอะไรเงี้ยไม่เป็นไรยังรักกันดีอยู่โทรหากันเป็นเวลากันนิดนึงแต่ถ้าบอกบางคนอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอาจจะแปลว่าสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ร่วมกันถ้าใครคิดจะอยากแบบทำให้ความรักของคุณแข็งแรงหรือว่าปลูกต้นรักที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นสามารถที่จะแต่งงานมั่นหมายได้เพราะว่าพลังงานมีโอกาสแต่งงานมั่นหมายหรือพาไปเจอครอบครัวหรือพาไปเจอเพื่อนฝูงพลังงานมันขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าความรักที่ค่อนข้างลงตัวมากขึ้นหรือลงล็อกมากขึ้นนั่นเองถือว่าดีมากๆค่ะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่แต่งงานแล้วถ้าคู่ของคุณหรือว่าคุณกับคู่ของคุณมันเข้ากันไม่ได้จริงๆมันอาจจะมีโอกาสต่างคนต่างแยกออกจากกันกิ่งฟ้าไม่อยากทำนายว่าเรื่องการหย่าร้างเนาะแต่พลังงานแค่ขึ้นว่าต่างคนต่างแยกออกจากกันแต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันดีมันมีปัญหาอะไรกันอาจจะแปลว่าเป็นการผ่านพ้นสิ่งที่มันไม่ดีเหมือนฟาดเคราะห์สิ่งที่มันไม่ดีและรักกันมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยระมัดระวังระบบน้ำในร่างกายปวดหัวปวดศีรษะวิงเวียนศีรษะอาการมึนหัวความดันต่างๆนะคะแล้วก็การที่ทำงาน overload ทำงานเยอะเกินไปโรคที่เกี่ยวกับเรื่องความคิดต่างๆนะคะหรือแบบมันจะเป็นเหมือนบริเวณหัวมันจะเวียนศีรษะแล้วก็อาจจะมีบางคนอาจจะมีซีสอะไรบางอย่างที่ต้องไปตัดออกก็ได้นะคะผ่าตัดมันเป็นแค่แบบซีสเล็กๆอะไรเงี้ยนะคะหรือว่ามันอาจจะมีมันไม่ใช่ทุกคนนะอย่าไปเครียดนะพลังงานมันขึ้นมาออกแนวอะไรที่มันเป็นส่วนเกินเนื้องอกอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนฉะนั้นได้บอกว่าบางคนอาจจะบอกเป็นสิวก็ได้อะเป็นสิว <laughs> ต้องไปบีบออกไปกดออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องผิวหนังต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้หรือบางคนอาจจะแปลว่าน้ำหนักขึ้นในช่วงนี้ฉะนั้นเราบอกกำลังควบคุมนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวโรคมันถามหาได้ถ้าน้ำหนักขึ้นเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นมาแล้วไงกิ่งฟ้าน้ำหนักลงผอมลงมันดีขึ้นแต่ถึงอย่างไรก็ต้องควบคุมพยายามควบคุมอาหารหน่อยละกันเพราะพลังงานขึ้นเตือนในเรื่องสิ่งที่เราบริโภคสิ่งที่เรากินเข้าปากเข้าไปนะจ๊ะสำหรับเรื่อง ในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอยู่เคียงข้างเราอย่าลืมดีกับพวกเขากลับแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมีมุม dark มีมุมสว่างถ้าใครดีกับเราอย่าลืมดีกับถ้าเราอยู่ในมุม dark หรือแบบอาจจะเจอคนที่อาจจะไม่โอเคเอาไปว่าทำเท่าที่เราไหวกิ่งฟ้าเชื่อว่า ทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะคนที่มาดูกิ่งฟ้ามีสติมากพอว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำแล้วจงทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัดจะต้องทำตามที่กิ่งฟ้ากำลังจะบอกดังต่อไปนี้นะคะแต่กิ่งฟ้าแค่จะดูเพิ่มเติมว่าควรทำกับอะไรในเดือนนี้นะคะถึงจะดีนะพลังงานอ่ะขึ้นว่าทำบุญกับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยทำบุญกับโรงพยาบาลหรือว่าใครที่ ถ้ามีนะคะที่ไหนเป็นมูลนิธิที่เกี่ยวกับเรื่อง พิการทางสมองอะค่ะคือ อาจจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่คือทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือว่าบริจาคเลือดให้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลทุกชนิดอุปกรณ์การแพทย์ก็ยังได้หมดเลยคนป่วยคนพิการอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะเกี่ยวกับการรักษาทุกชนิดทำบุญไปซะแล้วจะดีต่อตัวคุณนะคะมันจะส่งเสริมพลังงานที่ดีต่อตัวคุณด้วยแล้วก็เวลาทำบุญทำด้วยจิตบริสุทธิ์อย่าโลภคือบางคนทำแล้วแบบบางทีมันมีแบบอยากได้อยากมีเหมือนแบบพอทำเสร็จขอพรขอทำเสร็จขอให้ได้ตามที่แบบ อย่าทำแบบนั้นคือถามว่าได้บุญมันได้แต่ได้ไม่เท่ากับคนที่ทำด้วยแบบทำแล้วหันหลังกลับอะทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วจะได้ดีมากกว่าที่คุณคิดจริงๆนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีนะคะมันจะดีต่อตัวคุณแหละใครทำใครได้นะคะแล้วก็สำหรับการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 3-7 นาทีจะดีสำหรับชาวราศีเมษแบบมากๆมากๆควรนั่งสมาธินะคะมันจะทำให้คุณผ่อนคลายมีความสุขขึ้นทำให้คุณดึงดูดพลังงานด้านดีๆเหมือนจะมีแบบคลื่นที่เป็นพลังงานดีๆเข้ามาหาตัวคุณเองเยอะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษมากๆให้พบเจอสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ การที่เรามีพลังงานดีๆส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวแต่ไม่เคยส่งต่อเลยกิ่งฟ้าเชื่อหนึ่งอย่างการแบ่งปันหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นด้านที่ดีหรือการให้กำลังใจผู้อื่นที่ดีมันไม่ได้เสียตังอะไรอะการให้กำลังใจผู้อื่นหรือว่าการแบบช่วยเหลือคนอื่นถ้าเราไม่เดือดร้อนอย่าช่วยเหลือจนกระทั่งเราเดือดร้อนแบบพอประมาณอ่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะทำให้โลกเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นไม่ได้มองโลกสวยนะอันนี้คือความเป็นจริงแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือจิตใจคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหรือคนดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนใครที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปฉะนั้นขอให้คุณปฏิบัติดีละกันเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษทุกท่านมีความสุขนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะเหลือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ